นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้มันก็หลุมผมแล้วนะ นี่นะครับ ผมก็ถือกล้องไว้อยู่ ครับมือหนึ่งก็คล้องไว้อยู่ เพราะว่าต้นมันเอ็นๆครับเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องขอตัวทำเวลานะครับเพื่อนๆ อ่านี่นะครับเพื่อนๆ หลังมันนะ นะครับ เห็นชัดเปล่า บุกถึงหลังมาแล้วเนี่ย โอ้ยออนกำลังสวยเลยครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เช้าวันที่สิบแปด พาเพื่อนๆมาเที่ยวป่าครับ มาตีหลังโหด <laughs> กิ่งเท่าแขนเนี่ย เดี๋ยวจะลองตอกถอยขึ้นไปดู มาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆ ว่าจะเป็นยังไง <laughs> ไอ้ถามว่าสูงก็สูงอยู่ หลังหลังใหญ่ไหม หลังไม่ใหญ่แล้วครับ หลังเล็ก แต่ก็เอาครับเพื่อนๆ ไปดูกันเลยนะครับ นี่สองข้างทางครับเป็นไผ่น้ำ ดูนะครับ พื้นที่เป็นป่า สองข้างทางมีแต่กิ่งไผ่น้ำครับ นี่เป็นตีนเขาแล้วนะ เดินตามร่องเขานี่ครับ เปอร์เซ็นต์เยอะ ผึ้งเกาะไม่ไกลร่องเขาครับ เพื่อนๆ สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ กับพานโทน เจ้าเก่า ขาประจำครับ มีครบติดมาด้วย <laughs> เออ แย่ๆหน่อย ครับ ขอตัวซับน้ำแป๊บหนึ่ง ดูนะครับ มีดนายพราน ร้อยยี่สิบบาทครับ ซื้อของเก่ามา ฝันดังกิ๊บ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 เลย ครับ ยาวหนึ่งศอก มีดนายพราน มีดอันเก่าหล่นหายครับ เพื่อนๆ ไปเอาลัง ลังใหญ่ที่ว่า พอขาลง มีดมันเหน็บกับเอวอยู่อะ แล้วมีดมันหล่นลงมา หาย หาเท่าไรก็หาไม่เจอครับสงสัย เจ้าที่แรง <laughs> นี่นะครับ เราก็จะขึ้นทางนี้ ขึ้นไปทางนี้เลย ครับ เห็นหน้าพานโทนแล้วเหนื่อยแทนไหม <laughs> หลังเล็กก็เอานะครับเพื่อนๆไม่สนใจ รายได้วันละร้อยก็ยังก็ยังดีครับยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ครับ ไปติดตามรับชมกันเรื่อยๆอย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะ นี่นะครับเราจะไต่ผ่านไอ้ช่องหินไว้แบบนี้ มันเป็นร่องน้ำครับลงมาจากบนยอดเขา ผมยังไม่ได้ขึ้นไปดูบนยอดนู่นเลยนะ เคยมีรังใหญ่อยู่ ไม่รู้กลับมากอแล้วหรือยัง นะครับ ภาพดูความชันเอาก็แล้วกัน นะครับ เราต้องขึ้นไปนู่น ตรงนู้น ดูนะครับ มีแต่สูงๆทั้งนั้น เออ ไม่สูงไม่มีเลยเหรอ <laughs> ไม่สูงไม่มีเลยเหรอ โอ้ย แย่แล้วพานโทน การมาทำคลิปนี่ก็ยากนะครับเพื่อนๆ มีรอยนกโดนอะไรกินเนี่ย การบุกมาหาอะไรที่ว่า ทำคลิปให้เพื่อนๆดูนี่มันก็ยากเอาการอยู่ นะครับ ผึ้งอยู่บนหัวเราแล้ว โอ้ นะครับ ขอวางอุปกรณ์ตรงนี้แหละ แบกไม่ไหวครับหนัก ครับเพื่อน เห็นหลังใหญ่แล้ว หลังใหญ่ครับ ครับไม่ใหญ่มาก ใหญ่ก็ล้อมมอเตอร์ไซค์หน่อยหนึ่ง จะไปถ่ายตรงไหนให้เพื่อนๆเห็น เออ นี่นะครับ ผึ้งเรา ขยาย นะครับ เห็นไหมครับ อ่า นั่นนะนะ เนี่ย เรามีชุดมาวันนี้เรามีชุดมา ครับขอตัวเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเลยเอาแบบกระชั้นชิดเลย กิ่งอาจจะไม่มีทายนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปลุ้นกันข้างบนนะครับว่ามันจะโหดจริงไหม ถ้ามันโหดเดี๋ยวผมก็ต้องโหดครับเพื่อนๆครับ ขอใส่ชุดหน่อยนึง ครับเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแต่งตัว นานหน่อย ครับเพื่อนๆเราก็จะถึงหลังผึ้งอยู่แล้ว กิ่งโหดครับกิ่งเอ็นเอ็น นี่นะครับ หลังผึ้งของเรา โอ้ขยายไม่ได้ด้วยโอ้โหชุดนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย แย่เลยเว้ยต้องตั้งกล้องไว้อย่างเดียวเลยชุดนี้ เออ เจอกันบนต้นนะครับ ขอหอแป๊บหนึ่ง ดูกิ่งนะครับเอ็นเอ็น นี่นะครับ นี่เป็นร่องเขา อ่านี่เป็นร่องเขานะครับเพื่อนๆ นะครับ ตอกถอยขึ้นมานั่นนะ ยังอยู่ตรงนี้อีกครับไม่รู้จะขึ้นไปถึงหรือเปล่าเนี่ย เออ เหนื่อยครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับเพื่อน ผมจะต้องขึ้นไปนั่งบนง่ามนั่นนะครับเพื่อนๆง่ามเนี้ย เดี๋ยวตอกถอยอีกสองลูกก่อน ขึ้นง่าม ไปครับ ลุย อ่าครับเพื่อนๆตอนนี้มันก็หลุมผมแล้วนะ นี่นะครับ ผมก็ถือกล้องไว้อยู่ ครับมือหนึ่งก็คล้องไว้อยู่ เพราะว่าต้นมันเอ็นเอ็นครับเพื่อน เดี๋ยวต้องขอตัวทำเวลานะครับเพื่อนๆ อ่านี่นะครับเพื่อนๆหลังมันนะ นะครับ เห็นชัดเปล่า บุกถึงหลังมาแล้วเนี่ยโอ้ยออนกำลังสวยเลยครับเพื่อนๆ อืม กำลังสวยเลยครับเพื่อนๆ อ่าเอาละครับผมจะขอตัวตัดก่อนนะ ให้ชมแค่นี้แหละไม่มีที่จับขากล้องครับ ครับเพื่อนๆน้ำปิดตาสวย เห็นไหมครับ หลังก็โอเคอยู่ ชัดไหม เออ ได้แค่นี้นะครับไม่มีที่จับ เออเพราะว่ามือแขนอีกข้างหนึ่งผมต้องจับ นี่เอาดิฟนะครับเพื่อน ลุยดิฟกันเลย เพื่อน ลงมาจากต้นแล้วถอดชุดเรียบร้อยแล้วโอ้โหอากาศวันนี้ร้อนจัดสงสัยฝนจะตกหนักครับเพื่อน ดูครับเรามาอัปเดตกันหลังนี้ อ่าขวดน้ำหวานปิดตานะครับ ได้สักขวดหนึ่งได้มั้งถึงขวดเบาก็ไม่รู้ <laughs> กลัวจะไม่ถึงขวดครับเพื่อนๆ ตีดิบก็เอ่อตัวมันจะลงเยอะหน่อยครับไล่ไม่ค่อยไป มันไหวครับเวลาถุงครอบปุ๊บมาเลย ยังไม่ทันเอาถุงครอบเลยครับ <laughs> พอไล่ปุ๊บเตรียมถุงแค่นั้นแหละมาเลย เออ สำหรับตัวอ่อนก็ได้สัก ประมาณสองโลครึ่งครับเพื่อนๆได้เกสรมาน้อยหนึ่ง ได้เกสรมาหน่อยนึงครับ เก็บไว้สะสม ไว้ให้แม่ค้าเขาเหมาไป ไม่คิดอะไรมากครับ <laughs> ทำมาหากินเหมือนกัน ให้เขาไปได้กำไรมั้งเถอะ <laughs> เออ เดี๋ยวจะไปต่ออีกหลังหนึ่ง น่าจะทันอยู่ครับ แดดออกแบบนี้ ตีตอนเที่ยงเลย มันอยู่ในพุ่มครับ เตี้ยๆแต่ว่า โอ้โห เล็บเยี่ยวครับเพื่อนๆ เล็บเยี่ยวตั้งแต่โคนต้นแล้วก็เถาวัลย์โอ้โห สุดยอดเลยอะเห็นแล้วอนาถครับ <laughs> เออ สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันหลังที่สอง เดี๋ยวไปดูกันเลย ภาพปลาเป็น เอ่อ เป็นเกาะๆอยู่แบบนี้ ครับ ผึ้งอยู่ข้างในนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย สมมตินะครับ ขีมต้องพร้อม หนามเล็บเยี่ยวของนั้นเลยครับเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆ กำลังชักใหญ่เลย ชักใหญ่เป็นตะข่ายเลยครับเพื่อนๆ มาดูกันนะครับเพื่อนๆ มันจะออนหรือเปล่า ออนกำลังสวยเลยครับเพื่อนๆ ชัดไหม ขยาวหน่อยนะกิ่งอะ <laughs> เพราะว่าผมยืนบนกิ่ง หายากครับเพื่อนๆ โอ้ย มองไม่เห็นเนาะ ขอเอาเกสรออกก่อนนะครับ นี่ครับเกสร เห็นไหมครับเพื่อนๆ เกสรชิ้นเบ้อเร่อเลยอู้ ฝัน เอาไปต้มขี้ผึ้งได้ครับเพื่อน นี่ครับน้ำหวานสวยๆเลย ปิดตาสวยๆเลย เอ้ย ต้นโหดนะครับต้นนี้ นี่ครับ สวยๆเลยนะ สวยไหม <laughs> ผ่านโทนครับผ่านโทน เจ้าเก่าเจ้าประจำ ขาโหดครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ย ดูเอานะครับ สวยๆเลยนะ ขาโบ๊ะขาโบ๊ะเลยอ่ะ อืม เกสรสวยๆเลย กล้องขยาวหน่อยนะครับเพื่อนๆไม่ว่ากันนะ เออน้ำเล็บเยี่ยวครับผมยืนอยู่กับกิ่งสะเดา นี่นะครับผมยืนกับกิ่งสะเดาเล็กๆนี่ ต้นเท่านี้เองกิ่งสะเดา <laughs> ที่ผมเหยียบอยู่เนี่ย เออ ต้นมันเอ็นๆอยู่ครับผมพยุงตัวก็ถวันอยู่ เออเดี๋ยวไปเจอข้างล่างนะครับเพื่อนๆจากพุ่มนี้มาแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็จะเดินทางกลับกันแล้ว พอครับวันนี้ จบข่าวแล้วกลับบ้าน <laughs> โอ้ร้อนครับ ฝนจะตกแล้วไปกันครับ